สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ จะมาพูดคุยกับเราในเรื่อง สามจี นะครับ ท่านเป็นอธิการบดีของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ศาสตราจารย์ดรถวิลพึ่งมารนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ อาจารย์มาพูดคุยกับผมในเรื่อง สามจีนะฮะ
ครับผม
อยากจะได้มุมมองในหลาย ๆ เรื่อง
ครับ
เอ่อเริ่มกันที่ราคาของใบอนุญาตกันก่อนดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเป็นที่ถกเถียงกันมาก ว่าที่ประมูลออกมามันมันแพงไปมันถูกไปยังไงฮะเนี่ยอาจารย์
คือราคาที่ประเมินมานั้นเนี่ยเป็นราคาที่ประเมินในขณะที่อายุของ สามจี เนี่ยต้องใช้งานประมาณ สิบห้า ปี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเลทช้าไป เก้า ปี
อืม
เพราะนั้นก็เหลือไม่กี่ปี ซึ่งผมยังมองว่าเงินที่จะต้องนำเข้าประมูลเนี่ยไม่น่าจะเกิน สองพัน ล้านบาทต่อสล็อต
อ๋อ ซึ่งออกมาเนี่ยมันตั้งต้น สี่พัน ล้าน
สี่พันห้าร้อย ผมก็ได้เคยสัมมนาแล้วก็บอกว่ามันแพงไป เดี๋ยวก็จะไม่มีคนเข้า
ฮะ
ไม่มีคนทำเพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยต้องการเกิด
ฮะ
สามจี ถ้าเกิดแพงมากไปก็จะเห็นว่าทุกวันนี้ที่ประมูลไปเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ามันแพงไป ทำให้มีเข้าแค่สามราย
งั้นถ้าประมูลตั้งแต่ประมาณเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ราคาในปัจจุบันถึงจะเหมาะสม
ครับ ใน สิบ ปีที่แล้วเนี่ยก็สล็อตละ หกพันห้าร้อย
ฮะ
โดยประมาณนะครับ ซึ่งถึงวันนี้เนี่ยมันหายไป สองในสาม
อืม
เพราะนั้นตัวเลขน่าจะเหลือสัก สองพัน ล้านเท่านั้นเองครับ
พูดง่ายคือว่าอย่าง สามสี่ ปีจากตอนนี้เนี่ยเมื่อคนนั้นก้าวไปสู่ยุคที่เขาใช้
ครับ
สี่จี กันเนี่ยอาจารย์กำลังจะบอกผมว่าใบอนุญาตชิ้นนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ได้เป็นอะไรที่เหมือนเป็น
ครับ
สิ่งที่แบบสุดยอดมีราคาสวยหรูขนาดนั้น
ใบอนุญาตเนี่ยมี สิบห้า ปีก็จริง แต่การทำธุรกิจได้ดีเนี่ยได้แค่ สาม ปี
อืม
เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเราจะต้องนำ สี่จี มาใช้แล้ว
อืม
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนที่จะทำธุรกิจด้านนี้เนี่ยต้องซื้อใบอนุญาต สี่จี อีก
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ฮะ
เพราะนั้นก็ยังคืนทุนได้แค่ สาม ปี
ฮะ
ซึ่งก็ต้องชั่งใจเอาว่าจะคุ้มไม่คุ้ม
งั้นมุมมุมของอาจารย์จริงๆมันตรงกันข้ามกับคนอื่นๆที่พูดอยู่ตอนนี้นะคือคล้ายๆกับที่ผมได้พูดก็คือว่าบริษัทเอกชนทั้งสามเจ้าเนี่ย
ครับ ครับ
เขาลงทุนในแบบที่มีความเสี่ยงพอสมควรเพราะว่าเขาควักเนื้อออกมาเนี่ย
เสี่ยงมากด้วยครับ
อาจจะไม่อาจจะไม่คุ้มทุน
อาจจะไม่คุ้มทุน เพราะลองหารดูนะครับว่าถ้าคนหนึ่งเนี่ยจ่ายไป หมื่นสามพัน กว่าล้าน สามเจ้าเนี่ย สี่หมื่น กว่าล้าน
อืม
เพราะนั้นถ้าเกิดมีลูกค้าเนี่ย ยี่สิบ ล้านคน แต่ละคนต้องแบกภาระตรงนี้ สองสามพัน บาท
อืม
ซึ่ง สองสามพัน บาทเนี่ยภายในแค่ สองสาม ปี
อืม
แล้วก็จะเกิด สี่จี ขึ้น เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยได้เรียนทางโทรคมนาคมมาเนี่ยผมเห็นมาเยอะแล้วในเรื่องของการพัฒนา ทำไมญี่ปุ่นเนี่ยถึงได้ให้ใบอนุญาตฟรี เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาตั้งใจไว้ว่า ให้ฟรีเนี่ยแล้วรีบพัฒนาแล้วก็แข่งขันกันเพื่อ สี่จี จะได้เกิดเร็วๆเขาไม่ต้องประมูลเนี่ย
อ๋อเขาไม่ต้องประมูลนะฮะ อ๋อมีแต่บ้านเราเนี่ยที่บังคับให้ประมูลเพราะว่าในกฎหมายมันเขียนไว้อย่างนั้น
ครับ ครับ ใช่ครับ อันนี้บางประเทศที่เขาเขาเสนอเนี่ยอย่างยุโรปบางประเทศเนี่ยเขาประมูลเนี่ยเราต้องแบ่งทั้งโลกเนี่ยนะเป็นสองค่าย ค่ายที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้ผลิต ค่ายที่สองเนี่ยเป็นผู้ซื้อ
อืม
เราเนี่ยอยู่ในกลุ่มผู้ซื้อ
อืม
ผู้ผลิตเนี่ยเขาวิ่งเข้าประมูลในยุโรปแพงๆเนี่ยเพราะเขากะว่าให้ระบบเขาเนี่ยเป็นมาตรฐาน
ครับ
ที่คนเห็นแล้วก็จะซื้อไปใช้ต่อเพราะนั้นเขายอมที่จะเสียเงินเป็นเป็นแสนล้านได้
ครับ อืม
ซึ่งประเทศเราไม่ใช่
อืม
ครับ
ทำไมคนไปมุ่งเน้นเหลือเกินว่าต้องเอาเงินเข้าสู่ภาครัฐมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ทำไมทำไมอาจารย์มองว่าสังคมไม่ไปมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารัฐได้เงินเยอะเนี่ยมันเป็นปัญหา
ครับ ครับ
สำหรับบริษัทที่ต้องลงทุนเพราะว่าในที่สุดเนี่ยเขาจะไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่แล้วต้องส่งผ่านต่อไปถึงผู้บริโภค
ใช่ หลายคนเนี่ยคิดตรงนี้ผิด เพราะว่าเงินรายได้ที่เข้ารัฐเนี่ยผมแบ่งเป็นสามส่วน
ครับ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องคลื่นความถี่ ซึ่งต้องเป็นไปตามความถูกต้อง ผมถึงได้บอกว่าตามความถูกต้องเนี่ยปัจจุบันเนี่ยต้องซื้อขายแค่ สองพัน ล้านต่อสล็อต
อืม
เท่านั้นเอง อันที่สองเมื่อเขาตั้งโครงข่ายแล้วเนี่ยการแข่งขันจะสูง แล้วก็ทุกคนเนี่ยพยายามหาลูกค้าให้มาก
ฮะ
เมื่อลูกค้ามีมากเนี่ยส่วนแบ่งของรายได้เนี่ยจะต้องแบ่งให้กสทช.กับรัฐเนี่ย หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
คือ สองเปอร์เซ็นต์ บวก สี่จุดห้า ส่วนชื่อเนี่ยผมจำไม่ได้แต่ไม่เป็นไรประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อเดี๋ยวนะเขาต้องแบ่งให้อีกเหรอ
ต้องแบ่งฮะ
อ๋อมันใบอนุญาตจ่ายแค่นี้ไม่ครบ
ไม่ครบอะเพราะนั้น
กสชได้อีก
ทุกปีจะต้องได้ตรงนี้อีก
ฮะ
ลองคิดดูนะครับว่าถ้าลูกค้า ยี่สิบ ล้านคน คนหนึ่งเนี่ยใช้ใช้เงินประมาณ ยี่สิบ บาทต่อวัน ก็มีเงินหมุนเวียนประจำวันเนี่ย สี่ร้อย ล้านบาทต่อวัน แล้ว สี่ร้อย ล้านบาทเนี่ย หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องแบ่งให้รัฐอยู่แล้ว
อืม
ส่วนที่สามก็คือผู้ใช้บริการเนี่ยต้องจ่ายแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสามจุดห้า รวมกันแล้วเนี่ยนะต้องจ่ายทุกปีนะครับ ทุกวันที่มีการโทร
ฮะ
วันหนึ่งเป็นร้อยล้าน
ฮะ
แล้วยังไม่รวมถึงการใช้งาน
อืม
ของคนโทรคม คนโทรคมหมายว่าถ้า สามจี ไม่เกิดวันนี้เนี่ย คนก็ไม่มีงานทำเป็นแสน
ฮะ
แต่ถ้าเกิดวันนี้มีมีงานเพิ่มขึ้นเป็นแสนคน
ครับ
ซึ่งอันนี้ประเมินค่าไม่ได้ แล้วก็ถ้าดูแล้วเนี่ย จี ดี พี ของเราเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
อืม
เมื่อมี สามจี เกิดขึ้น
เพราะเพราะฉะนั้นคือรอบนี้อาจารย์มองว่ายังไงยังไงก็ต้องมีมันมันมันเกินเวลา
ถ้าไม่เกิดสามจี นะเป็นห่วงประเทศไทย
เงินสะพัดในในการจ้างงานหรือในในในธุรกิจโทรคมนาคมเนี่ยมันมันมีความสำคัญขนาดไหนการที่มี
เยอะมาก ครับ
สามจี แล้วเนี่ย
ครับ
สำหรับนิสิตที่จบใหม่หางานทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คำ คำนวณออกมาเนี่ยก็จะมีเงินสะพัดประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านต่อปี
อืม ต่อเศรษฐกิจไทย
ต่อเศรษฐกิจไทย แล้วก็มีคนที่จะเข้าไปทำงานทางโทรคมเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน คนทั้งทั้งสามระบบเนี่ย
อืม
ครับ
ไม่ควรจะชั่งน้ำหนักหรือเปล่าว่า อะไรคือผลประโยชน์ของชาติคือคือฝ่ายที่ต่อต้านการประมูลรอบนี้ก็บอกว่าเอ้ยเงินเข้าสู่รัฐบาลน้อยเกินไป
ไม่ผมอยากให้มองให้ครบ
มันมีมากกว่านั้นเหรอ
ให้ครบระบบ เพราะฉะนั้นระบบนี้คือประมูลเนี่ยส่วนเดียว
ฮะ
ส่วนที่สองเนี่ยการแบ่งรายได้จากผู้ประกอบการ ส่วนที่สามเนี่ยแวตจากประชาชน เพราะฉะนั้นทั้งสามส่วนเนี่ยเป็นตัวเงินเห็นเห็นเลย ส่วนที่เป็นตัวเงินไม่เห็นก็คือ การว่างงานของคนเนี่ย จะดีขึ้น
อืม
เป็นแสนคน
อืม
เพราะนั้นก็คือตรงนี้ระบบรวมๆแล้วที่ผมคำนวณมาเนี่ยก็คือประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านต่อต่อปี
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กับกลับมาคุยกับอาจารย์เรื่องของ สามจี สี่จี ด้วยอะไรคือ แอล ที อี นะฮะเทคโนโลยีที่รอเราอยู่นะฮะช่วงหน้าครับอาจารย์ถวิลครับ วันนี้ Daily Dose อยู่กับศาสตราจารย์ดรถวิลพึ่งมานะครับมันมีความพยายามที่จะไปกดดันให้กสทชเนี่ยดูเหมือนขูดรีด
ครับ
บริษัทเอกชนเสร็จแล้วบริษัทเอกชนเนี่ยก็ต้องไปขูดรีดผู้บริโภคต่อ
ครับ
มันเป็นผมว่ามันวัฏจักรที่มันไม่ไม่ดีต่อเศรษฐกิจหรือเปล่าอาจารย์
ครับ คือผมยกตัวอย่างอย่างนี้บอกว่าให้ เวลาในการทำธุรกิจเนี่ยสิบห้าปี แต่เวลาประมูลรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ย บอกให้จ่ายแค่สามปี เพราะนั้นผมก็เห็นว่าเอ๊ะ สิบห้าปีจ่ายสามปีเนี่ยก็หมายหมายถึงว่าที่ผมเคยพูดเนี่ยว่าถอนขนห่าน
อืม
ห่านยังไม่มีขนเลยถอนก่อน
ต้องเอาเงินมาก่อน
ครับพวกนี้เอาเงินมาก่อนเอาเงินจากแบงค์ด้วยนะครับ step ที่สองที่จะไปลงโครงข่ายเนี่ยเมื่อเอาเงินตรงนี้มาเยอะลงโครงข่ายก็ไม่มีเงินลง
ฮะ
เมื่อไม่มีเงินลงมากพอเนี่ยโครงข่ายก็ไม่ดี
อืม
แล้วก็ต้องรีบเก็บเงินส่วนที่เสียไปเนี่ยคืนนั่นก็หมายความว่าไปเอากับผู้ใช้งาน
อืม
ผู้บริโภค
อืม
เพราะฉะนั้นผู้บริโภคก็ถูกขูดรีดอีก
อืม
เพราะฉะนั้นระบบต่างๆเนี่ยมันเป็นระบบเป็นครรลองแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็อยากบอกว่าในการประมูลเนี่ยคุณไม่ต้องเอามากเท่าไหร่ ให้เขาสามารถสร้างโครงข่ายได้
ฮะ
สร้างโครงข่ายได้แล้วมีการบริการที่ดี คุณคุณมีรายได้มากรัฐบาลก็เก็บมาก
ครับ
รายได้น้อยก็เก็บน้อย
ก็คือให้ให้บริษัทเอกชนเนี่ยเติบโต
อันนี้แฟร์ ครับ ครับ
ลงทุนเยอะๆแล้วโตได้รายได้สูงแล้วจะเอาเอารายได้ส่งเข้ารัฐอีกทีตอนนั้นคุ้มกว่า
ครับ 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 ก็เปรียบเสมือนว่าเลี้ยงห่านให้โตหน่อยแล้วค่อยถอนขน
ฮะ
เราก็จะได้ขนห่านมากพอ
หลักการนี้คือทำไม ประเทศไทย เอ็น จี โอ ไม่ค่อย get อาจารย์
เอาไม่ทราบฮะเพราะว่าแนวแนวความคิดเนี่ยอาจจะคนละแนวแล้วผมเองเนี่ยผมมองในเรื่องของโทรคมนาคม
คือ ฮะ
คือโทรคมนาคมเนี่ยมองปีสองปีไม่ได้หรือว่ามองตรงแค่ได้เงินตรงนี้ไม่ได้
อืม
มันเป็น network ที่จะต้องทำงานสิบห้าปี
อืม
แล้ววันนี้ สามจี เนี่ยทำงานสิบห้าปีไม่ได้แล้ว
ฮะ
ทำงานได้ไม่เกินห้าปีเพราะฉะนั้นการคิดเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเหลือหนึ่งในสามเนี่ยการประมูลเนี่ยควรจะแค่สอง สองพันล้านผมเชื่อว่าถ้า สองพัน ล้านนะไม่มีสามรายนะครับมีสี่รายห้ารายเข้ามาแข่งขันกัน
อืม อืม
แล้วการที่บอกว่าเขาฮั้วกันเนี่ย ถ้าฮั้วกันจริงสามรายจับมือกันได้จริงนะครับ
อืม
เขาจับมือกันแล้วไม่เข้าประมูล
อืม
จนกว่าราคาตั้งต้นจะต่ำเนี่ยอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าฮั้ว
อืมบีบให้กสทชลดอืม
แต่ยัง อ่าอย่างนี้เรียกว่าไม่อยากประมูลดีกว่าแต่ละคนก็ไม่มีเงินหมดหน้าตักกันหมด
ครับ เฮ้ยรอบที่ผ่านมาเขาตั้งราคาต่ำกว่านี้ได้ไหมฮะตั้งสักพันล้านสองพันล้านได้ไหมฮะ
ได้ครับ แล้วอย่างที่ผมบอกถ้าคำนวณจริงๆนะครับเหลือเวลาไม่ถึงห้าปีเนี่ยเขาต้องตั้งด้วยสามไปหาร หกพันห้าร้อย ล้าน
ครับ
ก็เหลือ สองพัน หน่อยๆ สองพัน สองพันหนึ่งร้อย ล้านอย่างนี้เป็นต้น
อืม อีกนานไหมฮะถึงจะต้องมีการประมูลใบอนุญาต สี่จี มันต้องประมูลบนบนคลื่นความถี่อื่นหรือเปล่า
คือถ้าเป็นใจผมเนี่ยตอนนี้ สี่จี มีอยู่แล้ว แต่คนที่เพิ่งประมูล สามจี เนี่ยคงยังไม่อยากทำ สี่จี เพราะว่ายังไม่คุ้มทุนเลยแต่ว่า สี่จี เนี่ยต้องเกิดแน่นอนตอนที่เราเข้าประชาคมอาเซียน
ฮะ
ไม่อย่างนั้นเราจะสู้เขาไม่ได้
สองห้าห้าแปด
สองห้าห้าแปด เพราะนั้นในใจผมเนี่ยในทางเทคนิคเนี่ยสองห้าห้าแปดต้องเกิด สี่จี ขึ้น
แต่ว่าบางคนบอกว่าใช้คลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ได้
ก็ได้เหมือนกับวันนี้ที่เราทำ สามจี บน หนึ่งพันแปดร้อย ทำได้แต่ว่าความสมบูรณ์เนี่ยมันไม่สมบูรณ์เพราะทั่วโลกเนี่ยเขาดีไซน์ไว้แตกต่างกัน
อ๋อ ฮะ ฮะ
ซึ่งในในโอกาสข้างหน้าเนี่ย สี่จี เนี่ยมันจะไปกินหมดทุกอย่าง หนึ่งพันแปดร้อย ก็ทำได้ สองจุดหนึ่ง ก็ได้ สองจุดหก ก็ได้
อาจจะเป็นไปได้ว่าประมูล สองจุดหก
ได้ครับแต่สองจุดหก
อ๋อ
เนี่ยจะได้ให้คุณภาพดีที่สุด เพราะว่า bandwidth มันจะกว้าง
อืม อ๋อ
ซึ่งใน สี่จี เนี่ยจะใช้ bandwidth ยี่สิบห้า เมก
ฮะ
ปัจจุบันนี้เรา สามจี เนี่ยเราประมูลสามสล็อตใช่ไหมครับ สล็อตละห้าเป็นสิบห้าเมก แต่ สี่จี เนี่ยจะเป็นยี่สิบห้าเมก
อืมซึ่งซึ่งในส่วนนั้นจะให้บริการที่เป็น service ที่มีชื่อว่า แอล ที อี Long Term Evolution
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้มันมันสุดยอดขนาดไหนอาจารย์มันดีกว่าที่เราใช้ในปัจจุบัน
ก็ความเร็วในการให้บริการเนี่ยจะอีกเท่าหนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็ คอนเทนต์ทุกคอนเทนต์สามารถส่งผ่านได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ international roaming
ฮะ
เราถือไปประเทศไหนก็ใช้ได้ทุกอัน
นั่นคืออะไรที่น่าหอมหวนกว่า
ครับ
ให้เรามองไปสู่อนาคตถ้าถ้าเรามีวันนั้น
ครับ ครับ
นะ
โดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นนักธุรกิจต้องการ สี่จี มากครับ
ผมบางทีผมรู้สึกว่าสังคมไทยเนี่ยไปแอนตี้บริษัทเอกชน
ครับ
แล้วมองว่าบริษัทเอกชนไทยเนี่ยเป็นศัตรูของภาครัฐ
ครับ ครับ
ต้องขูดรีดกันแทนที่จะผลักดันให้บริษัทเอกชนไทยนั้นโต
ครับ ครับ
จะได้ไปซื้อโทรคมนาคมในประเทศอื่นบ้างแบบที่สิงคโปร์หรือนอร์เวย์ก็ทำกับเรา
ใช่ครับ ครับ ผม ขอโทษครับ ผมยังอยากเห็นกสทชเนี่ยหนุนบริษัทคนไทย ไม่ว่าจะเป็น ที โอ ที แคท หรือว่า True หรือใครก็ตามที่เป็นบริษัทคนไทยเนี่ย ให้ไปต่อสู้กับต่างประเทศบ้างอย่างเช่นการประมูลที่ต่างประเทศเนี่ย
อืม
เช่นมาเลเขาประมูลแล้วก็ไปเข้ามั่ง เพราะว่าตอนนี้เปิดเสรีโทรคมแล้วเนี่ย
อืม
จะไปประมูลไม่ได้ก็คือไม่ได้
อืม
แต่ถ้าประมูลได้เนี่ย ประเทศไทยก็จะมีรายได้เข้า
ครับ
ครับเพราะนั้น
ผมผมกลัวว่าบริษัทไทยมันจะจะไม่เหลือเงินไปประมูล <laughs> เพราะว่า
อันนี้ก็
มัวมัวที่ต้องมานั่งจ่ายเงินเข้าสู่ภาครัฐ ถามนิดหนึ่งฮะกสทชควรจะมีอำนาจในการ คุมราคาค่าบริการไหม
ต้องต้องมีอำนาจในการคุม แต่จริงๆแล้วเนี่ยในตลาดที่เป็นเสรีนั้นเนี่ยเกือบจะไม่ต้องคุม แต่ยังไงก็ตามกสทชคุมตัวบน ก็คือไม่เกิน เก้าสิบเก้า สตางค์ใน Voice เนี่ยนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันจะลดลงเหลือแค่ ห้าสิบ สตางค์เท่านั้นเอง
อืม
เมื่อมีการแข่งขัน ซึ่งสามรายเนี่ยได้แบนด์วิดท์เท่ากัน สิบห้า
ฮะ
เมก
ฮะ
เพราะนั้นการแย่งลูกค้ากันเนี่ยเต็มร้อย
ฮะ
เพราะนั้นนั่นก็คือว่าต้องลดแลกแจกแถม ส่วนในเรื่อง Data เนี่ย Data ปัจจุบันนี้ เจ็ดร้อยกว่าบาทต่อเดือน ผมคิดว่าเหลือไม่ถึง ห้าร้อย
แบบที่กสทชเขาพยายามให้ให้คำมั่นสัญญา
ใช่ครับ ครับผม
คุณภาพที่เขาได้กันไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันมันดีเท่ากันหมดไหมข่าว
ดีกว่า
ข่าวออกมาบอกว่าบางบางบางเจ้าได้ของดีบางเจ้าได้ของไม่ดีมัน
อ๋อ คือในทางดิจิตอลแล้วเนี่ยทั้งสามแบรนด์เนี่ยมีผลเท่ากัน
ฮะ
เพียงแต่ว่าในเรื่องของพันธมิตรทางการค้าหรืออะไรเนี่ยเขาอาจจะเลือกแตกต่างกัน เทคนิคแต่ละอัน
อืม
หรือว่าอุปกรณ์ที่เขามีอยู่แล้ว อาจจะสามารถใช้ได้สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับระบบใหม่ของเขา
อืม
ซึ่งทั้งสามแบรนด์นี้ประสิทธิภาพเท่ากันนะ
ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาคุยกับอาจารย์ถวิลพึ่งมากันต่อนะครับในเรื่อง สามจี แล้วก็อนาคตของธุรกิจโทรคมนาคมไทยครับได้มีการคำนวณกันหรือยังว่า สี่จี เนี่ยถ้าประมูลเนี่ยใบอนุญาตราคาควรจะอยู่สักเท่าไหร่ครับ
คือ สี่จี เนี่ยจะต้องทำบนพื้นฐานของ ยี่สิบห้า เมกแบนด์วิดท์
ฮะ
เพราะนั้นก็ในการคำนวณคร่าวๆผมเนี่ย สี่จี เนี่ยจะมีการแข่งขันสูงได้ถึง หกราย
หกราย
ใช่ เพราะ
ไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันมากอะ
ไม่ต้องแย่ง
เผลอๆมีเหลือ
ครับ เพราะนั้นก็คำนวณออกมาแล้วเนี่ยทั้งทั้งระบบเลยเนี่ยน่าจะเป็น หกหมื่น หกหมื่น ล้าน นั่นก็หมายความว่าแต่ละเจ้าเนี่ยต้องจ่ายประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่น ล้าน
ครับ
ครับ
อีก สี่ห้า ปีคงมีการทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะฮะในการทำงานของกสทชในรอบนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องตลกไหมฮะที่เหมือนแบบมีเสียงข้างน้อยไม่เห็นด้วยออกมาแฉกัน ออกมาว่ากันข้างนอก
คือ คือประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ผมผมก็น่าน่าสนใจว่า อย่างเช่นมติการประชุมเนี่ย มันควรจะจบแล้วก็เสียงข้างน้อยเนี่ยต้องยอมรับเสียงข้างมาก อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยการที่มีคนพูดว่าเสียงข้างมากลากไปเนี่ย ผมงงมาก มันไม่ควรจะเป็นน้อยลากไป
อันนี้เป็นวาทกรรมการเมืองแต่ถูกนำมาใช้ในเรื่องของสามจี
ใช่ครับ ถูกนำมาใช้
รอบนี้
ซึ่งซึ่งการใช้แบบนี้ต้องอายนะครับ อายประเทศที่เป็นเสรี เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การประชุม เมื่อประชุมแล้วก็ต้องยอมรับมติของเสียงข้างมาก
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผมผมยังอยากเห็นว่าเมื่อมีมติแล้วทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยมันต้องจบ
อืม
ถ้าไม่จบเดี๋ยววันวันหลังเนี่ยมีอะไรที่เสียงข้างน้อยสนับสนุนเสียงข้างมากไม่เอาอีก
ฮะ
ก็จะทำงานกันไม่ได้เลย
ผมผมกลัวว่าในอนาคตเนี่ยกลุ่มนี้ สิบเอ็ดคนเนี่ยนะฮะจะทำงานด้วยกันไม่ได้และเดี๋ยวจะทำให้เรื่องของการประมูลอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีช่องโทรทัศน์ดิจิทัลเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ ครับ
เดี๋ยวมันอย่างอื่นมันไม่ค่อยเดินหน้า
ผมคิดว่างั้นเหมือนกันนะ
อาจารย์ตื่นเต้นมากแค่ไหนกับการประมูลช่องดิจิทัลที่เขากำลังจะเริ่มในปีหน้า
คือดิจิทัลเนี่ยผมพูดมาตั้งแต่สักสี่ห้าปีแล้ว แล้วตอนนั้นก็พูดกับกรมประชาสัมพันธ์ ให้ตั้ง สิบเอ็ดทับหนึ่ง สิบเอ็ดทับสองทับสาม เพราะว่าช่องทีวีธรรมดาหนึ่งช่องเนี่ย
อืม
เราสามารถแบ่งออกเป็นแปดช่อง
คือทำได้ตั้งนานแล้ว
ทำได้ตั้งนานแล้วแต่ไม่ทำ ที่ไม่ทำเนี่ยเขาก็มีเหตุผลว่าการโฆษณาต่างๆเนี่ยมันเหมือนเค้ก ถ้าไปเพิ่มช่องแล้วเค้กมันจะถูกแบ่ง
อ่า
ก็จะไม่สามารถรันได้แต่ผมเนี่ยอยู่โทรคมนาคมเนี่ยผมมองเรื่องคุณภาพ
ฮะ ฮะ
ในเรื่องของทีวีดิจิตอลเนี่ยคุณภาพมันจะดีกว่า
อ่า
เพราะฉะนั้นใครที่ดูทีวีอยู่ที่บ้านแล้วใช้สายอากาศธรรมดาที่เป็นอนาล็อก มันจะไม่ชัดเท่าทีวีดาวเทียม
ครับ
เพราะดาวเทียมนี่เป็นดิจิตอลหมดแล้ว
ฮะ
ครับ
นะก็เดี๋ยวรอดูที่เจ้าเขาบอกว่าจะเป็นสักประมาณมีนาคมปีหน้า
ครับ
นะฮะอาจารย์มองว่าเขาจะทำสำเร็จไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอคนไปยื่นศาลคนไปยื่นปปชยื่นยื่นผู้ตรวจการทะเลาะกันอีก
คือประการที่หนึ่งเนี่ยช้าช้าไป
ฮะ
ช้ามากไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของดิจิตอลเนี่ยทีวีทางการศึกษา ผมก็ได้ขอช่องเพื่อทดลองการศึกษา ก็ยังไม่ได้ถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้
อืม
คำตอบก็คือว่าให้รอรอระเบียบให้เสร็จก่อน ซึ่งการรออันนี้มันเท่ากับเสียสูญเสียโอกาส อย่างเช่นนักศึกษาเนี่ยไม่จำเป็นอยู่บ้านต้องดู อยู่บ้านต้องดูรายการที่สอนหนังสือเขาได้
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องตื่นเช้าวิ่งไปที่ห้องเรียน เดี๋ยวนี้มันหมดยุคละ
อืม ครับครับ
เพราะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยกสทช.ต้องต้องสนใจต้องสนใจ
ต้องเร็ว ต้องเร็วนะฮะ
ต้องเร็วด้วยครับ
ก็หวังว่าทุกอย่างจะสำเร็จลุล่วงแต่ว่าคงจะมีอีกอีกหลายอีกหลายศึกนะฮะก็หวังว่าจะได้มีโอกาสเชิญอาจารย์มาสัมภาษณ์อีกคำถามสุดท้ายอาจารย์
ครับผม ครับ
อาจารย์ใช้ BlackBerry หรือ iPhone นะ
iPhone ครับ
iPhone นะฮะแล้ว
ครับ
สามจี ป่ะ
สามจี ครับ
สามจี นะฮะ
ครับ
ผมก็ สามจี ฮะแต่ สามจี แบบติดติดหลุดหลุดตอนนี้
ครับ
นะครับก็หวังว่าเดี๋ยวในอนาคตจะดีขึ้นวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทวินมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
นั่นก็คือรายการ The Daily Dose นะครับในคืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันหน้าติดตาม Divas Cafe นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ